แม่แลงนี่อี่ปี้ศรีบ่ใค่มีแฮง แก๋งแคอย่างเดียวก็ปอเด้อเจ้า เหลียวผ่อหน้าอี่ป้ออี่แม่ แก๋งแคก็ปอเนาะ เออ อี่แม่ก็กัดเข้าตอนกิ๋นนัก อันแหละเข้าท่าอะละเด้อเจ้า ละอ่อนเลิกโฮงเฮียนมาเปิ้นกิ๋นของเล่นต๊อบๆ แต๊บๆ ซื้อลูกโฮงเฮียนมาตวย วันนี้ยังเป๋นจังหวะดีๆ แก๋งแคง่ายๆ บ้านเฮา พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ กะปิ ห้า น้ำหม้อแก๋งเดือดจะบุนจะบุน เครื่องแก๋งเข้าลง ผงนัวเข้าใส่ จะบุจะบุนแต๊ๆ บุนสุดๆ ถึงจะใส่จิ๊นป๋าลงไป หัวป๋าตี๋นป๋าเหลือในตู้เย็นเคาะเอามาหื้อหมด เดี๋ยวเปิ้นจะเน่าจะเสีย ของแข็งๆ เห็ดลม บ่าน้อย บ่าหอย บ่าเขือ บ่าถั่ว ใส่ไปได้เลยเด้อเจ้า พร้อมกับจิ๊นป๋าของเฮา เดี๋ยวป๋าสุก เครื่องแคแข็งๆ ก็จะสุกจับกั๋นปอดี ออด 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 บ่ต้องฝืนมัน ฟองไหนตี้เกิกต๋ากะสวัดสวดออกหื้อหมด หมั่นจิมผ่อ น้ำแก๋งนัว น้ำแก๋งจับ ป๋าสุก เครื่องแก๋งก็เข้าตี้เข้าตางอี้ละ ห่ำ ห่ำเมินขนาด เมนูนี้ประหยัดอะละ ผักแคเก็บข้างฮั้ว ป๋าขำในตู้เย็น บ่มีอะหยังแล้วปุ๊บ คาลำบ่มผักอ่อนๆ ผักเผ็ด ผักแค เห็ด ผักละ ผักแคบ ผักอะหยังแหม หอมเปิมเปออี้ละ หันอี่แม่ปี้เก็บนะ ลูกโดดเมาะๆ จับได้ตี้ได้ตาง นับ 1 ถึง 20 ปิดแก๊สดังแต๊บ เตรียมตั๋วเจ้า คาลำบ่มใส่ถ้วย ข้าวนึ่งเมาะๆ กิ๊กแน่นๆ จ้ำเมอผะเลิด จ้ำเมอผะเลิด หิบจิ๊นป๋าไปตวย กึ๊ดหยังบ่ออก พูกแม่เจ๊าแก๋งแคลำๆ ตวยอี่ปี้เด้อเจ้า